สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องอากูอยู่ไม่สุขนะครับ อี พี นี้นะครับจะมาแจกสูตรบราวนี่นะครับ เป็นบราวนี่สูตรโลว์คาร์บนะครับ ก็จะใช้แป้งอัลมอนด์ มาแทนแป้งอเนกประสงค์ที่เราใช้ทำบราวนี่นะครับปกติ แล้วก็ใช้น้ำตาล light sugar นะครับ ก็ทำให้เราใช้น้ำตาลลดลงไปครึ่งหนึ่งจากน้ำตาลที่ใช้ปกตินะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักนะครับ สูตรนี้รับรองว่าได้ผลนะครับ เพราะว่า ตัวเองก็เป็นคนที่ ขี้เกียจออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ ก็เลือกที่จะใช้วิธีการควบคุม ควบคุมอาหารเอานะครับ เพราะว่าเคยหนักถึง เจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า กิโลนะครับ ลงมาเยอะพอสมควรนะครับ จากวิธีการที่เลือก ทานอาหารนะครับ ก็ตั้งสติก่อนที่จะ หยิบอะไรใส่ปากนะครับ ก็เลือกที่จะทานแป้งน้อยลงนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้แน่นอนนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอาสูตรบราวนี่ตัวนี้มาแจกนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แต่ว่ายังคงความอร่อยของบราวนี่ไว้ครบถ้วนนะครับ เนื้อสัมผัสแล้วก็ texture ที่นุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะครับ อันนี้รับรองว่า ยังอร่อยอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ธัญพืชไปพอสมควรเลยนะครับ รับรองว่ากินแล้วถูกปากแน่นอนนะครับ มั่นใจได้ครับ เดี๋ยวไปดูสูตรกันเลยครับ
มาเริ่มที่ส่วนผสมกันเลยนะครับ ใช้ dark chocolate compound นะครับ ห้าร้อย กรัม เนยเค็ม สามร้อย กรัมนะครับ เอาไปละลายด้วยไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ หก ฟอง น้ำตาล light sugar นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ถ้าเป็นน้ำตาลปกติเนี่ยต้องใช้ถึง สามร้อยยี่สิบ กรัมเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแป้งแป้งอัลมอนด์หรืออัลมอนด์บดนะครับ สองร้อย กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ผงโกโก้ ห้าสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะครับ ร่อนรวมกันแล้วก็เอาไปคลุกผสมรวมกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตอกไข่ทั้ง หก ฟองตีกับน้ำตาลไลท์ชูการ์นะครับ ให้ละลาย ในสูตรของผมเนี่ยจะใส่กลิ่นวานิลากับผงกาแฟลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีกลิ่นที่หอมแล้วก็ชวนทานมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เมื่อตีไข่กับน้ำตาลจนละลายแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของช็อกโกแลตกับเนยเนี่ยเอาไปเวฟจนละลายแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เอามาผสมรวมกันเลยครับ ตามด้วยส่วนผสมของแป้งนะครับ ก็คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเทลงพิมพ์นะครับ สูตรนี้ผมจะเทลง ใน พิมพ์วงกลมนะครับ ขนาด สอง ปอนด์ พิมพ์เค้กวงกลม สอง ปอนด์นะครับ ใช้ได้ สอง พิมพ์ครับ ไฟที่ใช้ในการอบนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะอบจริงๆอบเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าเราจะอบแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ของเวลานะครับ ก็อบประมาณ สิบห้า นาที เสร็จแล้วเอามาแต่งหน้าด้วยธัญพืชนะครับ ก็ในส่วนของธัญพืชเนี่ยที่ใช้ก็จะมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบนะครับ อัลมอนด์อบ เม็ดเมล็ดฟักทองนะครับ แล้วก็ แมคคาเดเมียครับ สาเหตุที่ต้อง อบครึ่งเวลาแล้วค่อยมาเติมตัวหน้านะครับ เพราะว่าจะได้ผิวหน้าของตัวธัญพืชเนี่ยจะได้ไม่จมลงไปในตัวเค้ก ในตัวบราวนี่นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เค้กที่ได้ก็ ทิ้งไว้ให้เย็นสักหน่อยแล้วค่อยตัดนะครับ หรือใครจะ นำไปแช่เย็นก่อน มาตัดก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับ แล้วเวลาทานก็ทานได้ทั้งเย็น หรือว่าจะอุ่นเวฟร้อนๆทานฉ่ำๆก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบราวนี่สูตรนี้นะครับ นอกจากจะแป้งน้อยน้ำตาลน้อยแล้วนะครับ ยังได้ประโยชน์จากธัญพืช ทั้งไฟเบอร์ และสารอาหารอื่นๆอีกด้วยนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอากูอยู่ไม่สุขด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจหมูด้วยนะครับ กดไลค์กดไลค์